ครับสวัสดีครับผมชื่อประวิทย์เมธานนะครับผม โดยใช้คันนี้แหละฮะก็คือผมใช้ตัว Toyota Ativ คันนี้นะครับในการทำงานผมทำงานกับคันนี้ทุกวันเลยครับไม่ว่าจะทำงานไปรับส่งอะไรทุกอย่างครับแล้วก็ความประทับใจนะฮะในการขับขี่ของเจ้าคันนี้ครับ Ativ นะตัวนี้นะฮะคือตั้งแต่ผมขับมาผมรู้สึกว่ามีความนุ่มนะครับแล้วก็เรื่องระบบความปลอดภัยต่างๆเนี่ยผมคิดว่าค่อนข้างที่ดีเลยนะครับผมในระดับที่แบบผมพอใจมากนะครับมีทั้ง Adaptive Cruise Control ออกนอกเลนอะไรพวกนี้ครับคือผมประทับใจมากนะครับผมก็มั่นใจในความปลอดภัยของเจ้า Toyota Ativ คันนี้แน่นอนครับผมแล้วก็ในส่วนของเรื่องการประหยัดน้ำมันนะครับผมมองว่าคันนี้ประหยัดน้ำมันมากเลยนะฮะคือผมจะบอกว่าผมเคยเดินทางไปที่จังหวัดเชียงใหม่โดยน้ำมัน1ถังเนี่ยคือสามารถไปกลับได้ระยะทางเฉลี่ยอยู่ประมาณ 20-22 กิโลลิตรนะครับผมคิดว่าตัวนี้ค่อนข้างประหยัดเลยทีเดียวนะครับผมชอบคันนี้มากในเรื่องของการประหยัดน้ำมันในเรื่องของสมรรถนะต่างๆครับผมแล้วก็บำรุงรักษาต่างๆเนี่ยผมคือแทบจะไม่ได้ดูแลอะไรมากครับผมคือของเขาดีอยู่แล้วครับทุกคนมั่นใจได้เลยครับผมมั่นใจในแบรนด์โตโยต้าได้เลยครับขอบคุณครับ